สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมิน ไกรับโทรศัพท์จากปูนะครับ ปูเพิ่นว่าเพิ่นฝันใหม่นะครับแอดมินเลยจะมาตามความฝันของปูนะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามากับไปตีความฝันกับปูนำกันเด้อครับเด้อ แอดมินก็เดินทางมาที่วัดธรรมบันดาลนะครับหรือว่าวัดป่าบ้านคำเชียงวันนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โค้งสุดท้ายของปู่นะครับเพิ่นจะให้ตัวใดนะ
ปูนมัสการครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ได้รับสายด่วนจากปูแสดงว่าได้ตัวเด็ดตัวดีบ่ปู ฝันไหมบ่ครับปู
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้งัวเอาเขาเอางัวมาให้ มา
ค่ะ
ครับ
มาถวายให้ตัวบักใหญ่ตัวงัวขาว
ปูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามานะคะ
อ่าอ่า อ่า เจริญเจริญให้มีโชคมีชัย
ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่ออยู่กับปู่เหมือนวัดสว่างธรรมบันดาล
ฝัน อ่า
เนาะค่ะปู่
วัดป่าธรรมบันดาล
วัดป่าธรรมบันดาล
อ่า อืม
อยู่กับปู่เหมือนโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ตีจากความฝันเบื้องในตำราเลย
ครับ
หนึ่งเจ็ดกับแปดแปด
หนึ่งเจ็ดกับแปดแปด
อืมนั่นงูว่าเห็นบ่ยืนเธอเลยอยู่นั่น
ตีจากความฝันหนึ่งเจ็ดกับแปดแปดนะคะ
อ่า อืม
อืมครับ
มันมีเลขมีเลขสองตัวน่ะ มันจะไปจังซี่บ่จะมา
บุญธรรม
ครับ
อย่ามาพี่นะสิได้ทายน้ำแม่เวลาเขียน
โอ้
ถอดแน่เกิบนั่น
เอาเป็นยังดอกอยู่ข้างนอกอยู่
ก็จะมันข้างนอกมาเออ
แสดงว่าฝ่าวเนาะปูเนาะ
เออ
อ๋อก็สิได้ฝ่าวอีหลีละหาตัวเลขให้
เออ
เอฟ ซี ปูเอ้ย เพิ่นให้ไปก็ต้องไป
มาด่วนนะปู
ฝันคักคอนสิแกล้งเด้
ครับ
เออมันแกล้งตีสี่ตีนี่ล่ะ
ค่ะ
นั่งภาวนาคักแล้วนอนง่อยลงเสียบไปรถเขาเอางัวมาให้
ค่ะ
มาถวายให้ เลขอยู่น้ำงัวมีสิบเจ็ดกับแปดแปด
ค่ะปู
สองโตเท่านี้บอกครับปู
มีสองตัวตัว
อืมน้อยๆแคนๆคักๆเป็น
นั่นล่ะในในตำรา
ครับ
อ่า
ตัวเลขในตำราก็คือมีหนึ่งเจ็ดกับแปดแปด
อ่า เออ
แน่นอนแต่คืออันมีแขนคักแขนแน่แต่ปู
อันนั้นมีสองตัวละ
อืม
ฝันเมื่อคืนว่าปูเข้ามาด่วนแท้
ฝันเมื่อคืนนี่
ถึงว่าได้รับสายด่วนนะปูเนาะ
เออ
อื
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปูนะครับ
เออ โค้งสุดท้าย
ครับ พรุ่งนี้รวยบ่ปู
อ่ารวยรวยรวย
ครับ
ปูอั่นเอาตัวเลขคือให้ เอฟ ซี นี่สิเอาเป็นโค้งสุดท้ายบ่คือเอาตัวเก่านำอยู่บ่ค่ะ
เอาตัวเก่าอันมันก็เข้ากันอยู่บ่แม่นบ่แปดหนึ่งแปดบ่เป็น
อ่านปู
ครับ
ผู้เอาไป
สรุปให้แน่ค่ะว่าอันมื้อนี้มันมีตัวใดแน่
เอออันเลขสามตัว เลขสามตัวมันก็ให้แปดหนึ่งแปดนะตัวนี้
ครับ
อ่าให้ให้
อ่า
มันตรงกันพอดีเนาะครับเนาะ
ปู
อ่า
ปูจัดชุดให้เลยค่ะมื้อนี้ว่ามีตัวใดแน่เนาะมีตัวใดแน่
อ่า อ่า
แปดหนึ่งแปดนะชุดหนึ่งนะครับเนาะ
เออชุดก่อนหนึ่งไอหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ครับ
เออทีนี้มาแต่งัวมาเห็นงัวนี่ได้แปดแปดตัวเดียว
ครับ จะมีแปดหนึ่งแปด
อ่า
กับยังกับปูอีกชุดหนึ่ง
อันผู้ งวดก่อนนั้นฝันเห็นหนอน
ครับ
ค่ะ
ตัว
มันมีหนึ่งนะ
เก้าหนึ่งแปด
มีเออมีเลขสามตัวไปตัวปูกระลงล่ะ
แปดหนึ่งแปด
ตัวใดแปดหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
เก้าเก้าหนึ่งเก้าพอบ่ปูแม่นอยู่บ่
แม่นแม่นอันนี้น้ำ
อืมเก้าหนึ่งเก้า
นอนนอนนั่นนอนนั่น
ครับ
เพราะว่าปูบอกว่านอนเป็นหนึ่งแหม
เอออันละเก้าหนึ่งเก้า
ครับอาปูจำได้อยู่นะครับเนาะ
เออมัน
จำบ่ได้จังไดปูเป็นผู้ฝันเนาะ
<laughs>
เนาะพี่น้อง
เออ
เอ้ามันยังล่ะเก้ามาแล้วปู
มา
นั่นเด้เจ็บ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 นี่แล้วมาแล้วมาแล้ว
ไกลบ่ เก้าหนึ่งเก้านั่นละ
นี่ไก่เข้ามาตัวหนึ่งเก้าหนึ่งแท้ๆว่านี่พี่น้องเอ้ยเราหอดเก่าผัดไก่ผัดมาบานนี่เข้ามาหาตัว
ครับ
อืม
หนึ่ง
อืม
อ้าว
ไก่เพิ่นตัดเอาเนาะครับนะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองตัวนะครับ
อ่า เออกันบนเนี่ยบ่อยากได้สามตัวก็เอาสองตัวเอาหนึ่งแปดหนึ่งเก้ากับแปดแปดกับอันนี่ละอัน
ครับ ผู้ใดอยากได้หลายก็เอาสามตัวบ่ปู
หนึ่งเจ็ดนี่ละ อ่าคนโทรมาหลายสายที่บ่ได้รับ
คนโทรมาหาปูหลายบ่ค่ะ
ครับ
สามสายสี่สายที่บ่ได้รับเขาเจ้า
ครับ
อืมปูยากบ่ค่ะ
เออยังยากค้าอันนั้นล่ะบ่ได้โทรศัพท์ถือโทรศัพท์ไปบ่ได้รับสามสี่สายอยู่
ค่ะ อ่ะโค้งสุดท้ายนะคะของปู่เหมือนนะคะท่านผู้ชมวันที่เท่าใดล่ะคือบ่ลงให้เอฟ
โอ้
ซี โอ้ยเอ้ย
ลืมไปหนึ่งสิงหาเนาะ
วันที่หนึ่งสิงหา
ก็บ่จักความแล้วบาดนี้พี่น้อง
ลืมวันที่
เอฟ ซี จักสิไปมือใดมามือใดได้บาด
อืม
อ่ะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะถูกผิดอย่าว่ากันนะคะ
อ๋อ อ่ะถือว่าเป็นเด็กสายด่วนของปูนะครับ ปูว่าโทรไปหาด่วนมาด่วนนะครับ
หันมาอีกจักหน่อยนะ
สำหรับตัวเลขฝันใหม่ของปูนะครับ ปูเพิ่นฝันใหม่
แปดแปด
นิดนึง
ครับ
กับหนึ่งเจ็ด
ครับ
ฝันว่าเขาว่ามาให้ถวายให้โตบอกไง
ครับ
ค่ะ
เลขอยู่นะว่ามีหนึ่งเจ็ดกับแปดแปด
ค่ะ หนึ่งเจ็ดแปดแปดตัวนี้นะปูเนาะ
เออ
อันนี้เป็นความฝันใหม่นะปู
เออฝันใหม่
สำหรับความฝันเก่านะครับ
เก้ากับ
มี
แปดหนึ่งแปดหรอ
ครับ
ไอ เก้าหนึ่งเก้าเลขสามตัว
ครับ
เอา ไปเที่ยววันเขาโศก
เธอสุกเธอห
เผื่อไม่
จะมีโศก
มาน
ครับ
มีหมัน มาหันไทยสารคามกับโทมากายไปนี่ละ
โต้นี่บอกครับ
โทรมา ปูให้ตัวนี้บ่ค่ะ
อ่า ไอตัวนี้ละ
โอ
ไทยสาร้คามมาอ่า
ก็บ่หลายได้ล่ะปูสรุปมาให้
อัน งัวนี่ละ
แต่ว่าเมื่อนั้นยอดผ้าป่าก็อย่าลืมเด้อ
ศูนย์แปดบ่
ศูนย์แปดห้า
ซื้อแล้วผู้ก็ซื้อแล้ว
ห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้าลงให้แน่
อืม
หืมยอดพระป่าบ่
ศูนย์ เอาก็ยอดเอ็นผ้าป่ามานั่นเด้
เอออ่า อ่า
อ่ะ
ทำบุญเมื่อนั้นเด้ เอาลงไว้แน่ทะเบียนรถเจ๊ตังพร้อมได้นี่
เออเออ
หืม
ศูนย์แปดห้าไหม
เออ
ศูนย์แปดห้า
แมน ศูนย์แปดห้าห้าแปดศูนย์นี่นะพี่น้องตัดเอามันก็อยู่ในหลักแปดปูอยู่
อืม เออนี่ละแปดละเก้า
ค่ะ
นี่ละมันกับฝันมันเข้ากับเลขประจำวันอยู่นี่
ค่ะ
อืมปูก็เลยโทรมาให้ย้ำบ่ครับ
อ่าน้องปูนี่มัน เออ มันมีเลขประจำวันมันมีแปดห้า นี่
ค่ะ
นี่ แปดห้า
นั่น
อืมครับ
อ่า
แปดหาก็มีพร้อมบาดนี้
ตามตำรานะครับ
วันพฤหัสบดี
ค่ะ
ขึ้นต้นมีศูนย์ห้าศูนย์หก
นั่น
หนึ่งสี่ หนึ่งหก นี่
ค่ะ
บางคันจะเอาเบิร์ดนั่น หลาย
บ่เอาเบิดดอกปูจกเอาบ่มีทุน
บ่เอาเบิร์ด เนี่ยโจกเอาโจกเอาเท่านี้ละเสียกไรก็ได้อยากซื้อซื้อศูนย์ห้าศูนย์หกน้ำในเด้อเออ
ค่ะ
เออ
อืมครับ
เออ
อย่าลืมบ่ครับปูศูนย์ห้า
เอออย่าลืมศูนย์ห้าศูนย์หก
อันนี้
ศูนย์หก
น้ำเนี่ย
อาเคียนแต่ศูนย์หาเนี่ยตัวหัน
เอออย่าลืมศูนย์ห้าศูนย์หก
อืมครับ
ค่ะ
วันพฤหัสบดีขึ้นก่อนเลยศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์หก
ค่ะ
เอาให้กันไว้นะปูนอกกันพลาด
กัน อ่า
อาจถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปูนะครับเพิ่นสรุปให้นะครับ
เออ ผู้ซื้อไว้เบิดเดี๋ยว
ครับ
ปูซื้อไปเบิดแล้วตัวใดกะตัวเน้นที่สุดคือตัวใดหลายกว่าหมู่ปู
ผู้ซื้อไว้เนาะ อ่า อันว่านี่ละ
ฮะ
แปดแปดกับอัน นี่ละ
อ๋อหนึ่งเจ็ด
โอ้ฟันใหม่นี่บ่ครับ
กับมันฝันไม่นี่ละฝันมัน
อืม
ปู
ฝันมือดีซ้ำ
ส่วนมากก็คือเสียเอาตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
เน้นหนัก
อ่า
ค่ะ ไปเบิ่งน้ำเพิ่นตอนเพิ่นเขียนนี่นะพี่น้องอ่ะ
ครับปูว่าวงกลมให้ตัวนี้นะครับเด้อฝันล่าสุดนะครับ เป็นฝันล่าสุดหนึ่งเจ็ดกับแปดแปดนะครับ
โอ้อันนี้บ่ฝันล่าสุดบ่
แต่ว่าห้ามลืมคือศูนย์หากับศูนย์หกนะครับ
อ่า ห้ามลืมดิ
อืม
แปดหนึ่งแปดคือความฝันเก่าปูฝันเห็นหนอนนะครับ กับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ
อ่า อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปวางให้ เอฟ ซี บุญธรรมเบื้องน้ำหอมเพราะว่า
บุญธรรมก็มี เอฟ ซี อยู่เนาะ
เอฟ ซี บุญธรรมนะเนี่ยหลายหลายน่าปู <laughs> ปูมาหรอ
อันพวกแม่ครัว
ฮะ
ครับ
พวกแม่ครัวเอาฉัน
ว่าจังไดปู
เอ้าคนคือว่าเจ๊ตังมานี่ยินแต่โทรศัพท์
เอา
เอาผู้เจ้าบ่เห็นหมาทายเบิดมื้อนั่นปู่เอิ้นมาโทรมาเอามาเชิญมาว่าซั่น
ทายหมดมือหมดเว้นเนาะปู
ผู้ข้าบ่รู้จักว่าเจ๊แต่ว่ารู้จักแต่ในโทรศัพท์แต่ว่าบ่รู้จัก
เอา เอาอันที่ย่างไปย่างมา
โอ๊ยเสียใจแน่บ่ได้เบิ่งคักคุณว่า
<laughs> จำนายเกตังมาได้ปะครับ
เออ
พระเจ้าจำแอดมินบ่ได้พี่น้องเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ แสดงว่าหนาบ่ตรงปกบ่ปู
เออ
นะ
หนาบ่ตรงปกบ่ปู
อันแม่ครัวนั่นอันผู้อันสำคัญผู้มาวัดน่ะแม่แหลม
เพิ่นเอาแจวให้อยู่ดูอันเจ๊ตัง
ครับ
นั่นละ
ว่าเอาขอแจวแหน่กับอันนี้
แม่แหลมนั่นล่ะ
ค่ะ อยากได้แต่แจวแล้วเดี๋ยวติดไปน้ำรถก่อนก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ค่ะปู
เออ เออ
ยามหิวน้ำทางวะ
โอ๊ ยเสียใจแฮงบ่ได้เบิ่งหน้าคักเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
แม่ครัวนี่บ่เจ๊ตังเจ๊ตังน่ะมาถ่ายเนี่ยนั่นล่ะ
ถ่ายเบิดมือเนี่ยเพราะว่าเนี่ย
เบิดมื้อเบิดเว้นอยู่นั่นว่าซั่น
อ่ะไล่สดให้คนเบิ่งถ่ายภาพนิ่งลงกันตั้งบักหลายหนึ่งปู
อ่า บัดทีนี้เฮาถ่ายไปจั่งซี้แล้วนั่นนั่น
ค่ะ
ออกไปไกลบ้าน
ไว้ทั่วโลกแล้วเนาะปูเขาเจ้าก็เห็นเบิดแล้วเนาะ
บัดทีนี้เซาแล้วบ่หั้นลบออกเบิดแล้ว
บ่ได้ลบแล้วเขาเจ้าก็เห็นอยู่
ฮะ
ยังเห็นอยู่ตลอด
บ่ อ๋อ
อยากเบิ่งยามใดก็กดเข้าไปเบิ่งเลยเจตังคนผู้ไทยนั่น
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยววันถ่ายไปแล้วออกนี้เลยมื้อหนึ่งสองมื้อ
บ่แล้ว
อ่ะสรุปตัวเลขของปูเหมือนนะครับ ปูเหมือนฝันล่าสุดจะมีหนึ่งเจ็ดกับแปดแปดนะครับ
อ่าเนี่ยฝันสุดท้าย
ครับ ฝันก่อนปูฝันเห็นหนอน ตีเป็นสามตัวนะครับเนาะ
อ่า
แปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้านะครับ แต่ว่าปูว่าอย่าลืมนะครับเด้อศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับเอาให้กันไว้เนาะปูเนาะ
ศูนย์หกศูนย์หก อ่า
ตัวเน้นๆก็คือหนึ่งเจ็ดกับแปดแปดนะครับ
อ่าเมื่อคืนนี่นะฝันเมื่อคืนนี่
อ่ะสำหรับยอดกฐินก็มียอดกฐิน ยอดผ้าป่านะปูเพิ่นเอิ้นยอดยังก็ครับ
ยอดยอดพระป้านล่ะ
ผ้าป่าเนาะ ผ้าป่านะครับ ที่ญาติธรรมนะครับเพิ่นได้เดินทางมารวมทำบุญนะครับ เพื่อสร้างถนนคอนกรีตเข้าวัดนะครับอ่ะเป็นศูนย์แปดห้านะครับ ลงท้ายด้วยศูนย์แปดห้านะครับ
อ่า
เอาไว้เป็นแนวทางไว้เนาะปูเนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
อ่า
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสำหรับท่านไหนที่นะคะ ดูในคลิปนี้นะคะ จะเป็นทางไลฟ์สดหรือว่าทางคลิปนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ แนวทางโชคลาภนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ตัวเลขของปู่เหมือนนะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ ตัว S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่งเขียน T ผิดนะคะนั่นมัน T ใหญ่ค่ะ ผิดตลอดเลยขอให้ก่อนพี่น้องออนแอร์นี่นะเอา ให้อีกแล้วเจ้าถือขอให้อีกแล้วจะเขียนผิด เอฟ ซี ว่า เขียนไม่ถูกจ้า ละ
เอฟ ซี ว่าบอก
แมน
บุญธรรมผิดเองปู
<laughs> นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ